พ่นบำรุงนะฮะหน้าแล้ง แรงๆยิ่งต้องพ่นนะฮะ เนี่ยครับเวลาไหนก็ได้นะครับขอให้ต้นไม่เปียกนะครับ FC ถามมาเมื่อกี้นี่ สดๆพ่นเวลาไหนนะฮะ FC เฟซมาสั่งนะฮะ เฟซมาสั่งน้ำหมักก็ ลูกค้าประจำนะฮะ ส่วนใหญ่จะถามว่าพ่นตอนไหนได้อาจารย์ตอบตรงนี้เลยพ่นได้ทุกตอน ยกเว้นตอนต้นเปียกนะครับเพราะว่าการดูดซึมเขาจะลดน้อยถอยลงนะฮะ ถ้าต้นแห้งๆเนี่ยโอ้ยไม่ต้องห่วงเลย เหมือนคนกระหายน้ำนะฮะ คนกระหายน้ำเป็นไง กินน้ำสดชื่นนะครับ แดดร้อนๆได้กินน้ำเนี่ยสดชื่นนะฮะ เข้าเลือดเข้าเนื้อเข้าหนังได้ดีเหลือเกินนะ น้ำเย็นๆมันหวานอย่างเงี้ยฮะ ประมาณเดียวกันนะฮะ ตอนนี้ก็จะทยอยปิดหน้ายางไปเรื่อยๆนะฮะต้นไหนที่ไม่ออกก็ปิดไปนะครับผม นะ ต้นที่ไม่ออกก็ปิดไปแต่ดูสภาพต้นยางเนี่ย มันมีได้น้ำยางได้ยังไง เดี๋ยวก็รูนี้ก็จะปิดนะ ต้นนี้นะ วันนี้วันที่23นะกุมภานะครับ ดูดิใบ ดกดำเหลือเกิน นะครับ นี่ซ้ำเปลือกสองกันหมดแล้วนะนี่ ซ้ำเปลือก นี่เดี๋ยวก็จะปิดปีหน้า เนี่ย บางๆแล้วก็กรีดนะครับ สภาพบางต้นเนี่ยหายไปครึ่งต้นเลยนะ ก็ยังให้น้ำยางได้อยู่นะครับ เนื้อไม้ ยิ่งต้นใหญ่นะปีนี้จานจัดเต็มแน่นอน เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะฮะ ใส่ปุ๋ยนี่ไร่หนึ่งเนี่ยทั้งปีเนี่ยให้ต่ำกว่า กระสอบครึ่งนะถ้ายางอายุ20ปีอย่างนี้นะ กระสอบครึ่งนะครับถึง2กระสอบไปเลยนะครับปุ๋ยคืออาหารทางดินเขานะครับอาหารหลักเขานะฮะ น้ำหมักอาจารย์ต้นนี่เปรียบเสมือนนมเปรี้ยววิตามินเท่านั้นนะฮะ แต่เพียงแต่เขาขาดเฉยๆนะครับเราต้องพ่นให้เขานะฮะนมเปรี้ยววิตามินนะเหมือนคนแก่นะฮะทำไมยังต้องกินวิตามินรวมอ่ะ อันเดียวกันนะฮะ คนแก่ๆไปต้องกินอาหารเสริมเยอะๆมันจึงได้มีแรงนะครับ ต้นไม้ก็เหมือนกันนะฮะ ก็ต้องกินวิตามินรวม แล้วเรากินข้าวไหมนะคนแก่ก็ต้องกินข้าวนะครับอันเดียวกัน ข้าวของต้นไม้ก็คือปุ๋ยทางดินนะฮะ ปุ๋ยทางดินก็มีทั้ง สองอย่างหลักๆนะแยกออกให้เห็นนะฮะมีต้นใหญ่มาก ปุ๋ยเคมีนะฮะแล้วก็ ปุ๋ย คอกนะฮะ ผมจะใช้คำว่าปุ๋ยคอกเลยนะ เนี่ยพวกนี้ก็ได้นะฮะมันละลายไปใบไม้ที่แห้งเหี่ยวไปเนี่ย ปุ๋ยคอกนะฮะ คลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่องปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีไปด้วยนะฮะ ปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีเปรียบเสมือนหยินกับหยางนะฮะ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ดีนะครับ เราจะใส่แต่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวได้ไหมระยะยาวไม่ได้ฮะ ดินจะตายเอานะครับ แต่ขาดปุ๋ยเคมีได้ไหมไม่ได้อีกนะครับ ปุ๋ยคอกเหมือนกันใส่แต่ปุ๋ยคอกมันจะได้ผลผลิตเยอะไหมไม่ดีไม่เยอะ ผมสังเกตละ เลี้ยงวัวอยู่ในสวนยางบางทียัง ไม่เห็นจะมี ผลผลิตอะไรเยอะแยะนะฮะ ประมาณนั้นแหละครับมันต้องควบคู่กันระหว่างปุ๋ยคอกและปุ๋ยเคมี ใส่ควบคู่กันไปนะฮะ ปุ๋ยคอกแล้วก็ใส่ปีละครั้งเนี่ยอาจารย์ก็ใส่เนี่ย ขี้วัวเนี่ย ใส่ร่องกลางเลย ขี้วัว ใส่ปีละครั้งช่วงนี้แหละช่วงแรงๆนี่แหละใส่ไปเลยครับมันเข้าง่าย ปุ๋ยเคมีใส่ปีละ3 ครั้งนะฮะ ต้นฝนกลางฝนแล้วก็ปลายฝนนะฮะ ปุ๋ยเคมีที่ประหยัด แล้วก็คุ้มค่าที่สุดไม่ใช่ว่าดีที่สุดนะ ประหยัดและคุ้มค่าที่สุดในความคิดส่วนตัวของอาจารย์นะ ใช้2100ฮะเพราะมันถูก2100 4กระสอบ0060 1กระสอบ18 46 0ครึ่งกระสอบนะฮะ ไอ้3ตัวรวมกันเนี่ยมันจะเป็น 5.5 กระสอบนะครับ ทำไมถึงเน้นย้ำว่าใช้2100 2100มี ข้อดีนะฮะข้อดีอย่างหนึ่งคือเขาไม่ระเหย ไปในอากาศวางไว้กับพื้นเนี่ยไม่ใช่จะ ไปในอากาศได้ง่ายเหมือนยูเรียนะฮะ ข้อดีข้อหนึ่งนะฮะ คือเขาไม่ระเหยไปในอากาศง่ายๆเวลาเราหว่านนะฮะ ข้อดีอีกข้อหนึ่งคือเขามี กำมะถันนะฮะตัว S เห็นไหมข้างกระสอบเขาจะมีตัว S กำมะถันมีเป็นส่วนประกอบของโปรตีนอย่างหนึ่งนะฮะ มีประโยชน์ฮะ ดียังไงมันมีประโยชน์แล้วกันเนาะ ลองเอาไปใส่ผักพืชผักอ่ะกินไม่ได้เลยนะใบมันขมเลยกำมะถันเนี่ย ใบมันจะฝาดไม่ใช่ขมมันจะ แทบจะกินไม่ได้เลยนะครับ กำมะถันเนี่ย นั่นแหละข้อดีของ2100 2ข้อหลักๆก็คือ เขา นั่นแหละเขา ไม่ระเหยง่ายเหมือนยูเรียแล้วก็มีกำมะถันนะฮะ แล้วก็ราคาก็ถูกกว่ายูเรียกระสอบละประมาณ300กว่าบาทนะฮะต่อกระสอบนะครับ การละลายช้าค่อยๆละลายก็เป็นข้อดีสำหรับพืช ยืนต้นอย่าง ยางพาราหรือปาล์มน้ำมันอย่างเงี้ยครับมันค่อยๆละลายไป ใบเขาก็จะเขียว หนา นานนะครับการใช้2100ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ มันก็เป็นเหมือนกันหมดแหละแม่ปุ๋ยนะฮะ มันข้างถุงก็ผ่านการรับรองของกรมวิชาการเกษตรยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับถ้าแม่ปุ๋ยเนี่ย ใช้ได้หมดนะครับ เอามาคลุกเคล้ากันนะครับ ย้ำอีกทีว่าอัตราส่วน 21-00 4กระสอบ 0060 1กระสอบ แล้วก็ 18 4 16 0อีกครึ่งกระสอบนะฮะ รวมกันก็จะเป็น 5.5 กระสอบนะครับ ผสมกัน แล้วก็หว่านที่โคนเลยนะ เดี๋ยวปีเนี้ย จะสาธิตให้ดูแต่ก็มีคลิปเก่าๆ 3-4 คลิปนะย้อนไปดูได้นะกลางๆปีตอน ช่วงฝนที่อาจารย์จะหว่านรอบโคนเลย หว่านรอบๆอย่างเงี้ย หว่านใกล้ๆกันเลย ไม่ต้องพิถีพิถันหว่านอย่างเดียว ไม่ใช่หว่านอันนี้นะไม่ใช่หว่านในร่องนะ หว่านเป็นกระจุกห่างโคนสัก50 เซนหรือติดโคนเลยก็ได้นะครับ หว่านรอบๆโคนเนี้ย ถ้าบางท่านกลัวมันเป็นอะไรไม่เคยหว่านติดเลยแบบอาจารย์ก็ห่างสักเมตรหนึ่งก็ได้ครับ แต่อาจารย์เนี่ย หว่านรอบเลยแหละ เนี่ย เป็นยาง600ที่หมดสภาพนะเนี่ย เขาเรียกว่าหมดสภาพยางหมดสภาพเนี่ย ให้ดูกันเรียวๆเลย <laughs> ยางหมดสภาพคือยางสอยนะครับ อันนี้ก็มากรีดนะดูดิ เชื่อหรือไม่เชื่อก็ให้ภาพมันฟ้อง <laughs> ดูนะครับ <laughs> ดูนะครับ สภาพมัน ใบก็ออกแล้วนะครับ วันนี้วันที่23 กุมภาพันธ์นะครับผม ถ้า FC ฉีดได้อาทิตย์ละครั้งนะถ้ายางไม่เยอะนะกรีดผ่าแล้งไปเลยครับดูนะดู ถ้าขยันนะ ฉีดได้อาทิตย์ละครั้งนี่รับรองกรีดได้ก็ได้เงินนะฮะรอฝนสักหน่อยนะ ฝนแรกนะ ถ้าขยันนะเอา 2100เพียวๆก็ได้มาละลายน้ำ มาราดโคนเลยถ้าฝนลง รับรองนะ เห็นผลไวไม่ต้องรอฝนหาใหญ่นะไม่ต้องรอฝนช่วงเมษาฝนเนี่ยฝนเดือนมีนาเนี่ย แต่ไม่ต้องใช้เยอะไง ใช้นิดหน่อย ราดโคนเลย เดี๋ยวมันก็ได้กิน นะครับ ถังหนึ่งก็ได้ประมาณ เกือบ180 ถึง 200 ต้นนะพ่นอย่างนี้นะครับ ดูสภาพมันก็ สุดยอดนะฮะ หาไม่ได้แล้วล่ะครับ หนาตึ๊บเลย คอมเมนต์เป็นเอกฉันท์เลยนะ ใช้น้ำหมักสูตร2ของอาจารย์ต้นเนี่ย แป๊บเดียวก็มืดตึ๊บแล้วเวลามันออก เจอเนี่ยมันก็มีร่วงบ้างนะเพราะว่า เจอน้ำค้างเจออะไรอย่างเงี้ย เนี่ยธรรมชาติของเขานะ ถ้าฝนมาก่อนหน้านี้นะหนักกว่านี้อีก บางต้นที่ไม่ออกออกในเนื้อออกน้อยๆแล้วก็ปิดไว้อยู่นะ คว่ำไว้ปิดไว้ อย่าลืมนะครับ FC ฝนนี้ ผสมปุ๋ยเองก็ประหยัดดีนักแลนะฮะ นี่ใส่ขี้วัวไปแล้วเนี่ย เวลามันก็มากินเต็มหมดแหละ หน้าฝนนะไม่ต้องห่วงใส่อย่างนี้เลย ก็ไม่ต้องเยอะฮะไร่หนึ่งก็ สัก20กระสอบได้กำลังดีนะอาจารย์ว่า20กระสอบปุ๋ยนะ ขี้หมูมันไม่ชอบนะครับ ไม่ต้องไปใส่ขี้หมูลองมาหมดละ ขี้วัวขี้ไก่ขี้ควายขี้แพะได้หมดนะฮะ แต่ขี้หมูไม่รู้เป็นไร ไม่ค่อยชอบ ยางนะ แต่ถ้าปาล์มเนี่ยชอบขี้หมูมากเลย ขอบคุณครับ FC สวัสดีครับ